สวัสดีครับผม ช่างด้นมาแล้วครับ วันนี้ช่างด้นพามาดักหนูนะครับผม ริมป่าอ้อยหมายเดิมครับผม ไม่รู้จะยังพอมีตัวเหลือหรือเปล่านะครับผม ก็เลยมาลองดักดู หมายเดิมจริง ๆ ครับ ผมเคยมาแหวกอ่อยไว้เมื่อ2 อาทิตย์ที่แล้ว รอยมีตัวมากินข้าวเปลือกครับผม น่าจะยังมีตัวหลงเหลืออยู่ ลองดูครับผม เผื่อฟุกครับ แหวกมาเจอรูมันครับผม อันนี้รอยขุยที่มันขุดขึ้นมาครับผม มาครั้งที่แล้วยังไม่เจอครับ ก็ถือว่ายังมีตัวแน่นอนครับผม แต่มันจะกินเข้ามากินเหยื่อหรือเปล่ายังไม่รู้นะครับ รอติดตามชมครับผม แล้วผมขออนุญาตดักตรงนี้สัก 2-3 หลังครับผม นี่ครับ ดักเสร็จไปหลังหนึ่งแล้วครับผม น่ารู้เลยครับผม รอลุ้นพรุ่งนี้เช้า ครั้งเดียวแล้วครับผม เดี๋ยวผมขอดักต่ออีกนะครับผม นี่อีกหลังหนึ่งนะครับผม มีรูมันอยู่ข้างใน ผมมาดักไว้ตรงนี้เผื่อมันออกมากินครับผม มีรอยที่มันขุดดินออกมาด้วยนะครับผม น่าจะมีลุ้นครับพรุ่งนี้ รอติดตามครับผม ก็ดักหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม 10 หลัง เหยื่อข้าวเปลือกนะครับผม เท่าที่หาได้ มาคอยลุ้นกันวันพรุ่งนี้ตอนเช้าครับผม ว่าจะมีผลงานมาให้ได้รับชมกันหรือเปล่า โอเคครับผม รอลุ้นพรุ่งนี้เช้าครับ
สวัสดีตอนเช้าครับผม มาลุ้นดูกับดักที่ผมดักหนูไว้เมื่อวานครับผม ว่าจะมีตัวมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมหรือเปล่านะครับผม ตอนนี้ก็เป็นเวลา6 โมงเช้าครับ มาติดตามลุ้นกันเลยครับผม หลังแรกครับผม กลับไม่ทำงานครับ นี่ครับผม จะมีรอยหนูมากินเหยื่อครับผม โอเคครับรอลุ้น หลังต่อไปครับ หลังต่อมาครับผม ก็ไม่มีอะไรอยู่ดีครับผม แต่รอยหนูมากินเหยื่อนะครับผม ขออนุญาตเก็บก่อนครับผม หลังต่อมาที่ปากรูครับผม กลับทำงานครับ แต่ไม่ได้ตัวครับ ดูกันยาวๆเลยครับตรงนี้ผมดักติดกันไว้ ตรงนี้ ไม่มีอะไรมากินครับปากรูเหมือนกัน ตรงนี้กลับขยับครับผม กลับทำงานครับตรงนี้ มีตัวครับผม เนี่ยครับผม โอ้ได้ตัวครับผม หนีบคอเลยครับ เดี๋ยวผมขอจัดการก่อนครับผม ได้หนึ่งแต้มครับผม นี่ครับผม หนูพุกครับผม หนึ่งแต้มสวยๆครับ มาดูหลัง ต่อไปครับผมเหลืออีกสองหลังครับผม อันนี้ก็ ไม่มีอะไรครับ อีกหนึ่งหลังตรงนี้เป็นยังไงเอ่ย กับดักทำงานนะครับเนี่ย แต่ไม่ติดครับ โอเคครับผม ก็ หมดแล้วครับกับดัก10หลัง เดี๋ยวค่อยไปสรุปกันครับผม
สรุปผลงานนะครับผม กับดัก10หลังเหยื่อข้าวเปลือกครับผม ได้หนูมา1ตัวครับผม ไซส์สวยๆเลยครับ ก็พอได้อยู่ได้กินครับผม ใครที่เข้ามารับชมแล้วก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจช่องวิถีช่างด้นด้วยครับผม ไม่รู้คลิปหน้าจะได้ หาอะไรนะครับผมรอติดตามรับชมครับผม วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ